เอามาตามชาวสวนไปเก็บเงาะกันนะครับ เงาะสดๆเลย
ปลูกแซมได้ เป็นกล้วยไข่ใช่ไหมคะ
มีทุกอย่างกล้วยไข่กล้วยหอมทองกล้วยกัน จะไม่อยู่ได้ได้ไง เฉพาะหนูขายกล้วยเนี่ยเดือนหนึ่งตก10,000 กว่าบาทนะ
อ๋อ
เราไม่ต้องทำอะไร ก็คือเขาจะมาตัดเขาจะมาคัดเองเขา
อืม โล
เอาไปที่นู่นแล้วเขาก็ตัดเป็นแซงเป็นแซงให้
พี่ มาเล่นกับหนูเฉยเลย
ว้าว
กินแต่ของฟรี
หมดแล้วทิวมาเรื่องละ เลี้ยงกับตีนไอ้โค้งเลย หมดแล้ว
พันงอโรงเรียนค่ะ ตัวนี้พันงอโรงเรียน เราจะมาชิมกันสดๆเลย จะมี2พันนะคะ อันนี้พันสีทอง
อือฮึ
แต่ว่าเราจะชิมเงาะโรงเรียนก่อน
อืม
นี่ เงาะโรงเรียนจะเนื้อสวย
อือฮึ
เนื้อเขาจะหวาน
อืม
หวาน แล้วก็แกะง่าย
อือฮึ
หวาน กรอบ อร่อยค่ะ ตัวนี้ เจ้าของสวนบอกว่าพันธุ์สีทอง อาจจะลูกใหญ่กว่า เห็นไหมคะ จะลูกใหญ่กว่าเงาะโรงเรียนนะ อันนี้สุก 90% ได้ แต่ถ้าเปลือกมันแดงกว่านี้ เนื้อมันจะฉ่ำมากเกินไป อันเนี้ยกำลังพอดีกิน นี่ เนื้อเขาก็จะสวยมาก
อืม
เนื้อเขาจะเรียบมากเลย ตัวนี้ จะหวานน้อยกว่าเงาะโรงเรียนนิดนึง แต่เนื้อเขาจะนุ่ม คนที่ไม่ชอบกินเงาะที่รสหวานมาก ตัวนี้อร่อย กินของเขาหมดไป2 โลแล้วค่ะ